ครุมุทิตา วันอำลาที่ภาคภูมิ แด่ นางศิริรัตน์ อ่ำตระกูล ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการครู อาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านวังปืน อำเภอคลองหาด จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2534 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนคลองบางปู จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2546 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดบางขมิ้น จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดทรงธรรม จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลสุขสวัสดิ์ จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุขสวัสดิ์ และปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางน้ำผึ้งนอก เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2559 ถึงวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางน้ำผึ้งนอก เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางน้ำผึ้งนอก และปฏิบัติหน้าที่รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางน้ำผึ้งใน เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 ถึงวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2562 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบางน้ำผึ้งนอก และปฏิบัติหน้าที่รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางขมิ้น เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ครู ผู้ทำหน้าที่ในการสืบทอดและถ่ายองค์ความรู้ จากภายนอกที่มองเห็น ท่านดำรงตนเป็นแบบอย่าง ทางด้านการครองตน ครองคน และครองงาน ถ่ายทอดความรู้จากภายในให้กระจ่าง คือผู้ที่สร้างบุคคลให้มีคุณภาพ ทั้งวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข หากระยะทางเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า กาลเวลาก็เปรียบเสมือนสิ่งพิสูจน์คน ทุกผลงานที่ท่านได้สร้างไว้ ล้วนแต่เป็นที่ประจักษ์ ทุกความรัก ความเคารพ จะยังมีตลอดไปไม่เลือนหาย ขอให้วัยเกษียณของท่านผอ.ศิริรัตน์ อ่ำตระกูล เต็มไปด้วยความสุข สุขภาพแข็งแรง มีจิตใจที่สุขสันต์ ขอขอบพระคุณที่ท่านคอยดูแล เป็นแม่พิมพ์ที่ทรงคุณค่า ชี้แนะแนวทางที่ดี ทั้งในการทำงานและการใช้ชีวิตให้พวกเราเสมอมา พวกเราจะยึดมั่นเจตนารมณ์ที่ท่านตั้งไว้ และจะสืบสานงานตามปณิธานของท่านต่อไป